รู้ไหมว่าคนลาวอิจฉาคนไทยตรงไหน ไม่ได้เป็นคนจีนแต่เป็นคนจน <laughs>
อยากได้อั่งเปา
อยากได้อั่งเปาเอาละกันกำลังสับมันจะหน่อยสับจา
เพราะว่า
<laughs> ซื้อหลายไม่ได้นะจ๊ะ
ใกล้สิฮอดนั่นแล้ว
งานธาตุพนมพี่น้อง
สบายด
สบายดีีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ เนื่องในโอกาสเนาะพี่น้อง เดือนแห่งความฮักแล้วก็ใกล้ๆจะฮอดวันตรุษจีนเนาะกะคือเฮานะจะมาพากันมาฝั่งไทยเนาะเพราะว่าอยู่ฝั่งไทยนะช่วงมีเทศกาลเพิ่นจะมีโปรดีๆเนาะพี่น้องเพิ่นจะมีโปรโมชันหลายอย่างเนาะอยู่ฝั่งไทย
โปรลดราคา
แม่นเฮาก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งแล้วก็แบบมาเลาะซื้อหั้นแหละพี่น้องเฮาก็สิมาเลาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้อิหยังกลับบ้านเนาะ ตอนย่างเข้ามานะแถวโซนทางหน้าเพิ่นจะมีแบบโปรโมชันให้เลือกหลายอย่างเลยเนาะเฮาจนเลือกบ่ถูกพี่น้อง
แม่น เพิ่นสิตบแต่งเป็นสีแดงเพราะว่าใกล้สิฮอดตรุษจีนแล้ว
แม่นเฮาก็สิพากันเข้ามาเลาะทางโซนทางในก่อนเนาะจั่งออกไปทางนอก
หอยใหญ่ ป๊อ อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าหอยหวานเนาะ
น้ำแข็งเอาอยู่บ่อนใดจ๊ะ
ป๊าดใหญ่ขนาดเลย
น้ำแข็งเอาอยู่บ่อนใด
ราคา159บาท ตัวนี้ราคา300เอ้ย135บาท คักขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาทับทิม ปลาสีชมพู วันแห่งความรักต้องกินปลาทับทิม มาถึงโซนนี้เราต้องพูดภาษาจีนนะโตเกียว
ชินเจียยู่อีชินนี้หัวใจ
วัน
พี่น้องสันไลมีโปรโมชั่นได้นี่ ใส่ราคาใส่เด่นโปรโมชั่นทุกอย่างเลยน้องโตเกียวอยากได้อยู่ได้แพ็บนี่พี่น้องกับซันไลเนาะเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งโปรโมชั่นก่อน
วันนี้หรือจะซื้ออะไร
1แถม1พี่น้อง
ว้าว
134 บาท ลดทันทีเท่าไหร่สุดคุ้มเพิ่นว่าแทบอันนี้นะหอมนะพี่น้องตัวนี้นะน้องโตเกียวซื้อใช้ตลอดเลยเป็นนั้นแทบเป็นน้ำแทบน้ำ
สะอาดพร้อมเนาะ
หอมแม่นมื้อนี้เนี่ยสิบ่ได้เอาอันนี้เฮาก็ได้ซื้อของมื้อเฮ็ดคลิปหั้นแหละพี่น้องนี่แล้วก็ได้มาม่าคนละแพ็คกับน้องน้อย
มาม่าของโปรด
น้องโตเกียวได้มาม่ากล่อง เคยกินแบบตอนอยู่เซเว่นแล้วมันแซ่บมาม่ากล่องก็เลยแบบซื้อพี่น้องส่วนน้องน้อยได้อันมาม่าอันนี้มาม่ารสแห้งบ่น้องน้อย
แม่น แห้ง
สูตรเด็ดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มน้องน้อยเคยกินแล้วมันแซ่บตัวนี้เพิ่นก็เลยได้คนละแพ็คกับน้องโตเกียว
มาไทยต้องซื้อมาม่า
รุ่นเป็นผงกะหอมได้นี่ผงซักฟอกนี่หอมคักบีสนี่ แจกหนักจัดเต็มกำไรเกินต้านว่ะ รับฟรี คูปอง อ้าวนี่น้อง
หึ
เนื่องจากว่าเดือนแห่งความรัก
ป๊า
มีขนมหลายอย่างเลย เป็นช็อกโกแลตพี่น้อง เอ้าคือคักแท้อันนี้ จักบาทนี้ 239 มันเป็นข้างในนะเป็นลูกเกาลัดเด้น้อง เกาลัดแล้วก็เป็นอันมะพร้าวอ่ะ นี่นะ
ว้าว อันนี้นะ539บาท
อ๋อเห็นโฆษณาในทีวี พี่น้อง
ใหญ่แท้
539 มีสองแพ็ค ในกล่องเดียวกันแพงเนาะ มันเป็นช็อกโกแลตชั้นดี
แพง
เนี่ยนี่ตัวนี้ก็มีแบบแพ็คเดียว แต่ว่ามีสามวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็ อะไรสักอย่าง 300อันนี้พี่น้อง 349สำหรับเราแบบถือว่าแพงเดะ
แพงหั้นแหละไหลเป็นเงินลาวเนาะ
อันนี้อิหยังซะ อัสเฟโดอัลมอนด์ <laughs> อัลมอนด์ช็อก 199 บาท เออ เป็นอัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลต 199 เออ ก็ดีอยู่นะ มันมีเป็นอันหมากโคโคนัทหมากอัน นั้นนี่
เป็นหยังวันแห่งความรักเพิ่นคือให้ช็อกโกแลตโตเกียว
เนาะ อยากรู้ว่าเป็นหยังพี่น้องลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าแบบวันวาเลนไทน์นะเพิ่นให้อันของแทนใจกัน ส่วนหลายเห็นในอันทีวีหั้นนะเป็นช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นนะมีหยังแหน่พี่น้องที่ว่าสามารถให้แทนใจกันได้หั้นนะที่แบบสื่อถึงความรักหั้นนะเนาะเราก็อยากรู้คือกัน
ส่วนน้องน้ อยคิดว่าใส่ให้ช็อกโกแลตนี่หมายความว่าบ่ให้ความรักจืดจาง
บ่
เออ
อ้าวมันเค็มซะบ่นี่
เข้ม
เค็มเนาะเออๆๆ <coughs> เอาอันนี้แหละ น้องโตเกียวค่ะพี่น้องหรือว่ามันมีสีอื่นอยู่บ่นี่
ซื้อให้ตัวเอง
อยากกินหมากอันนี้ข้างในหั้นนะ
<laughs> อ้าว
มันแซ่บมันมีประโยชน์ คือมีอันเดียวเลย จับมาบ่อนใดกินนี่เออนี่ๆๆมีสองสี สีนี้ดีกว่า มาไปเลาะเบิ่งเขาอยากได้แนวใหม่ให้เลยเนาะ เอาอันนี้ล่ะ
เอา ได้มาม่าก็ดีใจแล้ว
เอ้า กล่องอันนี้คือคักแท้นี่ โอ้กล่องขนม แถวโซนนี้น่ะสิเป็นของโปรโมชันพี่น้องแล้วก็เป็นของเทศกาลเนาะ
หายจากเป็นไข้ก็มาช็อปเลย
ได้ของมื้อเฮ็ดคลิปพี่น้องมื้อนี้ก็ได้นี่ของตรุษจีน ตกแต่งตรุษจีน เสียดายเราไม่ใช่จีน เราไม่มีเชื้อสายแล้วเนาะแต่ว่าอั่งเปาก็อยากได้อยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อั่งเปาอิหยังก็ อิหยังที่เพิ่นเว้าหั้นนะ ไม่ได้เป็นคนจีนแต่เป็นคนจน <laughs>
อยากได้คนอยากได้อั่งเปา
อยากได้อั่งเปา <laughs> สร้างว่าเนาะพี่น้องคนเว้าก็ได้เนาะ
สีแดงนี่เป็นสีมงคลเนาะโตเกียว
ซองอั่งเปา เสียดายเราเป็นคนจนไม่ได้เป็นคนจีน พี่น้องน้องโตเกียวซื้อมาอะโวคาโดมากินเนาะ FC เพิ่นบอกว่าให้กินอะโวคาโดบ้างเพราะว่ามันมีประโยชน์สำหรับน้องโตเกียวนะพี่น้องช่วงนี้ก็รู้สึกคือบ่ค่อยแข็งแรงปานใดพี่น้องแบบ เฮากินหยังบ่ค่อยแซ่บหั้นนะกินหยังบ่ค่อยได้แล้วมันรู้สึกร่างกายอ่อนเพลียเนาะเอาอันนี้มากิน อะโวคาโดบ่แม่นได้กินใส่นมเนาะ <laughs> ต้องกินเพียวๆเอาไปตีดๆอยู่บัดนี้ สิเอามังคุดพี่น้องมันมีประโยชน์เนาะ เฮาก็บ่ได้ซื้อหลายดอกซื้อแนวเล็กน้อยนะพี่น้องหิ้วบ่ไหวเนาะแล้วก็กำลังทรัพย์มันจักหน่อยทรัพย์จาง
เพราะว่า
<laughs> ซื้อหลายไม่ได้นะจ๊ะ
ใกล้สิฮอดนั่นแล้ว
งานธาตุพนมพี่น้องต้องเก็บเงิน แบบส่วนหนึ่งไว้ไปงานธาตุพนมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือซื้ออันนี้เล็กน้อยเนาะแล้วก็ซื้อของมาเฮ็ดคลิปซื้อของบำรุงตัวเองแหน่พี่น้อง อยู่ลาวนะโลละ50,000พี่น้องอยู่ไทยโล85 บาท
ก็มีหมากไม้ หลายอย่างขนาดเลยเนาะ คักพี่น้องเอ้ยสะออนเนาะประเทศไทยโตเกียว
แม่น เป็นอิหยังที่มาทุกครั้งก็คือประทับใจ เป็นหยังเราจึงมักไปประเทศไทยก็คือเรามีความประทับใจแล้วก็มีความมักเนาะพี่น้องมัก แบบว่าการบริการอิหยังหลายอย่าง เว้าเรื่องการศึกษาก็ดีพี่น้องเอ้ยแบบ มารยาทดีหั้นนะ มะละกอฮอลแลนด์อันนี้โน่ ฮอลแลนด์บ่หนูน้อยสิไปอะบ่
แม่น
<coughs> บ่แม่นเมืองหมากไม้บ่
ป้าแตงโมอะไร แม่นแล้ว
บ่โอ้
เมืองหมากไม้เมืองดอกไม้
แตงโมไร้เม็ด โลละ39 บาทป๊าเบิดนี่มันสิจักโลนี่ ประมาณ3 โล 4 โลบ่จัก
มันเป็นร้อยบ่จัก
เนาะประมาณ เด้อ3 4 12 120 บาทพู้นแหละนี่พี่น้อง
แต่ความอร่อยนี่การันตีเลยเนาะ
แต่มันหนักพี่น้องอยากได้อยู่แต่ว่ามันหน่วยใหญ่
อ๋อเมลอน
น้องมาเบิ่งหน่วยน้อยเนาะมีบ่หน่วยน้อย แตงโมอะนะอยากกินแตงโมอัน น้ำผึ้ง
เฮาบ่กินไร้เม็ดก็อย่าดอกเฮา
<laughs> หรือว่าถ้ากินแตงโมบ่อายเอาพี่น้อง
<laughs> ใหญ่เลยเดะ
ส่ำนี้พอดีบ่คันสิบ่คร้านหิ้ว สีหยังนี่คะ แตงโมเหลืองแตงโมปิโด ปิโดเหลือง35 บาทเอาหน่วยนี้เป็นหยังมันหน่วยน้อยนี่พี่น้อง อยากกินน่ะ
ของบ่อ้ายแหละประมาณกลางๆเดือนพู้นล่ะ
น้อยสุดอะไรนี่ เอาหน่วยนี้แหละ รู้ไหมว่าคนลาวอิจฉาคนไทยตรงไหน ก็คือน้องโตเกียวนะอิจฉาประเทศไทย อิจฉาคนไทยพี่น้อง ก็คือเกี่ยวกับการศึกษาเนาะ นักศึกษาหรือว่านักเรียนนี่เพิ่นจะมีสิทธิพิเศษ เวลาเราไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ เพิ่นก็จะมีอันราคาของนักศึกษาพี่น้อง น้องโตเกียวแล้วโอ้ยสะออนเพิ่นพี่น้องเอ้ย แบบเพิ่นเฮ็ดตรงนี้ได้หั้นนะก็คือส่งเสริมเนาะ แบบอยากให้ได้เรียนเบิดทุกคนหั้นนะประมาณนี้อยากให้มีความรู้มีมารยาทว่าซั่นซะเนาะ ก็คือน้องโตเกียวเนาะมีหลานเป็นคนไทยเนาะพี่น้องคือน้องเพชรนั่นแหละแล้วก็น้องขวัญข้าวเนาะเป็นคนไทยเบิดสองเลยก็แบบเพิ่นก็สอนดีเดะพี่น้องอยู่ไทยนะสอนดีตั้งแต่พื้นฐานเลยเนาะก็คือแบบเรื่องมารยาทนั่นแหละพี่น้องหลักๆเลยเนาะเวลานักเรียนมาแต่โรงเรียนหั้นนะตอนแลงเนาะสวัสดีพ่อสวัสดีแม่นะพี่น้องเนาะแบบเห็นกันทุกวันก็ยังต้องสวัสดียังต้องแบบทักทายสบายดีนะพี่น้องสำหรับน้องโตเกียวเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือว่าประเทศไทยเนาะแล้วอันพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตไอพี่น้องเอ้ย <laughs> อันคุณพี่ตำรวจเนาะเพิ่นอยู่อันสนามบินสุวรรณภูมิเพิ่นว่าเพิ่นทักแชตมาเนาะโดนแล้วแหละเพิ่นว่าถ้าแบบว่าไปกรุงเทพพี่น้อง แบบบ่รู้เส้นทางหรือว่ามีหยังให้ช่วยเหลือก็สามารถบอกเพิ่นหรือว่าติดต่อไปได้เพิ่นบอกเนาะเพิ่นเป็นตำรวจอยู่ <coughs> สนามบินกรุงเทพพี่น้องน้องโตเกียวก็บ่รู้ว่าสิมีโอกาสสิได้ไปอันกรุงเทพหรือบ่พี่น้อง เกิดมาตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยขึ้นเครื่องบินจักเทื่อพี่น้องเพิ่นน่ะอยู่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะถ้ามีโอกาสก็ได้ไปก็โอ้สิถามเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปกรุงเทพก็ย้านหลงทางพี่น้อง <laughs> เวลาเว้าแล้วมีแต่อยากไอพี่น้องเอ้ยแบบมันใช้เสียงหั้นนะเวลาเราเปล่งเสียงออกไปแล้วมันคือสิไอบัดนี้ก็สิพากันไปเลาะอีกจักหน่อยกับน้องน้อยพี่น้องให้หายคิดถึงประเทศไทยเนาะบัดแล้วจั่งพาแม่หวาเพิ่นไปเที่ยวประเทศไทยเด้อพี่น้องฝากติดตามชมแหน่เด้อไปพ่อพี่น้องเพิ่นขายช็อกโกแลตหลายขนาดเลยเนาะ199 บาท สวยมาก แบบนี้ค่ะคือ FC เคยฝากให้สาวซุกเนาะทางในมันสิเป็นอันแบบอิหยังสักอย่างพี่น้องลืมแหละแต่ว่าเพิ่นขายหลายแฮงเนาะเป็นสีทองคักเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ๆแบบนี้ก็มีโหน่งเป็นแผ่นเลยเด้อนี่แผ่นแบบหักกินเลยเนาะโอ้แม่นช็อกโกแลต 70% บ่นี่คักเนาะ98 บาทแพงเด้โหน่งบ่แม่นดาร์กช็อกโกแลตหั้นบ่นี่ๆแม่นเด้อนี่มีประโยชน์เด้โหน่ง เอาอันนี้แหละ มั้ง คือว่าเอาเป็นขนมแบบนี้วะ อันนี้นะเป็นของอเมริกาเนาะ อันนี้ก็ดาร์กช็อกโกแลตแบบแผ่น165 บาทตัวนี้ ตัวนี้ 98 บาท ตัวนี้พี่ธัญพืชนำตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาไปซีมเบิ่งบ่เคยกิน
ช็อกโกแลตมีประโยชน์
โอ้สะอ่อนเนาะใหญ่แฮงเนาะพวกนี้ พี่น้อง
อันเท่าไหร่
ใช้ราคาอยู่ไสเดี๋ยวนี้349 บาท
อ๋อ
จากปกติ530
งามอีหลี
โอ้ย เนาะ ก็ กล่องกะหรูหราขนาด เหลื่อมๆซะ เฮาน่ะบ่ได้กินดอกพี่น้องแบบนี้นะได้กินแต่แบบนี้ มันแพงเนาะ
ข้างหน้าก็หลายคือกัน
อยู่ไส เอาหนุ่มคือบ่ลง นี่ไง เอา
อ๋อมีแต่ช็อกโกแลต
พี่ทางพี่ เอ้ยนี่สู้งบเฮาบ่หลายนะพี่น้องเอาแบบนี้ก็ได้ มันเป็นสามลูกจักบาทนี่ เดี๋ยวนี้ คักเนาะนี่แบบ3อัน โอ้45 บาทนี่ คักได้โน่นี่แบบกล่องใหญ่เลย แต่ว่ามี3อัน บัดนี้เราก็สิพากันออกเมือเนาะพี่น้องมาไวเมือไวมื้อนี้เนาะก็มาซื้อของเล็กน้อยเนาะแล้วก็สิพากันออกเมือล่ะพี่น้องตอนนี้จักโมงน้องน้อย
บ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงเนาะถือว่าเมือไวได้มื้อนี้ปกติประมาณ2 โมงหรือว่าบ่าย 3เนาะเราจั่งได้ค่อยออกเมือพี่น้อง
แล้ว ม่วนพี่น้องเอ้ยม่วนคัก
มาเทื่อใดก็ประทับใจเทื่อนั้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็อย่าลืมบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อสบายดี บ๊ายบาย